ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับที่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว เป็นแนวทาง สิบหก ตุลาคมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เราไปชมพร้อมกันเลยใบนี้ครับท่าน ก็แนวทางมานพ แบ่งปันชุด บล บน บอชุดลอชุดนะท่านผู้ชม ท่านก็ แบ่งปันสี่สองเก้า และก็ห้าสาม สี่สองเก้า และก็ห้าสามนะ แบ่งปันสองชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูลนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันนะท่าน ทองเนาะ ทองชุดเต็มนะแบ่งปัน เก้าแปดห้า แปดแปดห้า สามสองห้า ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าสอง และก็ตัวเดียวห้านะวิ่งห้านะ ชุดเต็มนะท่านขอบคุณมากจริงๆต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันชุดเต็มช้าง ท่านก็แบ่งปันสี่สอง สี่สองหนึ่ง เจ็ดหกสาม เก้าแปดเก้า คู่เก้าเก้า ห้าเก้า ห้าห้าสามสองนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ ซันคนขี้ตั๋ว ซันคนขี้ตั๋ว ท่านก็แบ่งปันหลักสิบ แบ่งปันหลักสิบ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมอดีตสรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปันหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม แบ่งปันแปดตัวเป็นแนวทาง แบ่งปันแปดตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณมาก แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านผ่านห้าครับนะ ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันหกชุดเป็นแนวทาง ท่านก็ แบ่งปันคู่แปดสอง แปดสามแปดห้า ห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็ แบ่งปัน ชุดสามตัวสามชุดนะ แปดหกสอง หกสองเจ็ด แปดหกเจ็ด แปดหกสองหกสองเจ็ดแปดหกเจ็ด ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็เบ่งปันนะท่านณผี ท่านณผีเบ่งปันนะท่าน เบ่งปันบนห้าตัวเดียว ชุด แปดห้าสองหกห้าสอง และก็ห้าสองห้าแปด ล่างศูนย์กับสอง คู่ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ห้าสอง โทษทีสองห้าสองเก้านะ ท่านก็แบ่งปัน ชุดบนสี่ชุดและก็ชุดล่างสี่ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ปอปอ แบ่งปันแนวทางหลักร้อยสิบหน่วยสองเถียวชน ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วสองเถียว หนึ่งศูนย์หกเก้า หนึ่งศูนย์หกเก้า สรุปแล้วผ่าน ผ่านหก ชนสี่ตัวนะชนสี่ตัว ผ่าน ตัวเดียวหกนะผ่านหกตัวเดียวนะ ในทันใหม่นี้ครับเราไปชมกันเลย ในทันใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน สูตรเดียวนะท่าน หกห้าหนึ่งสี่หกห้าหนึ่งสี่ แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทางนะ แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็ เป็นแนวทาง ที่แล้วเนาะ แนวทางที่แล้ว ก็แบ่งปันนะท่าน บนล่างวิ่งเจกับเก้านะแนวทางที่แล้วก็ผ่าน ผ่านคู่เก้าห้า ผ่านคู่เก้าห้าห้าเก้านะ ผ่านคู่สองตัวล่างเบรกกลับตัว ผ่านสองตัวล่างเบรกกลับตัวเก้าห้าห้าเก้า แนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปันอีกแล้วเบ่งปันอีกแล้วนะอ อนาคราชนะอนาคราช แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแนวทางบอลอห้ากับเก้านะวิ่ง และก็ชุดศูนย์หนึ่งห้า ห้าศูนย์เก้า คู่หนึ่งห้า ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าเก้าห้านะ ก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน อ.นาคราชเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับนะ Kaykyaw นะท่าน Kaykyaw ท่านก็แบ่งปันนะ แนวทางหลักร้อยสิบหน่อย หลักร้อยสิบหน่อย แบบสามตัว ศูนย์หนึ่งสองนะแบ่งปันศูนย์แบ่งปันหนึ่งแบ่งปันสอง แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง รอสอนอครับท่าน Kaykyaw นะในทางที่แล้วหกเจ็ดแปด แนวทางที่แล้วก็ผ่านหลักร้อยและก็หลักสิบ ผ่านสองตัว Kaykyaw เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็แนวทาง รอสอนอร้อยสิบหน่อย แบบสามตัวนะท่าน อดีตผ่านยาวๆนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดสามห้า แปดสามห้านะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ก็ ร้อยสิบหน่วยแบบสามตัววิ่งนะท่านผู้ชม ขอบคุณมาก Kaykyaw เจ้า เจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนะคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม